ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สิทธัตถราชกุมารสะ มหาภินิข มณสังขาตัง พุทธปวัติกถังปวัคขาตีติณโอกาสนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในพุทธประวัติกถา ว่าโดยการเสด็จ ออกผนวด ของสิทธัตถราชกุมาร เพื่อเป็นการเจริญศรัทธา ประดับความรู้ แก่ พุทธศาสนิกชน ผู้มาบำเพ็ญกุศล ใน โอกาสนี้ จากอนุสนธิพระธรรมเทศนา ที่อาตมาได้แสดงในคืนก่อน มีความว่าเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเจริญวัย มีความเพลิดเพลินเสวยสุขสมบัติในปราสาทราชวัง และได้อภิเษกสมรสกับ เจ้าหญิงอโสธรา จนกระทั่งมีพระราชโอรสองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระราหุล ซึ่งในขณะนั้นเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมพรรษา ยี่สิบเก้า ปี อยู่มาวันหนึ่ง พระราชโอรสปรารถนาที่จะเสด็จประพาส ราชอุทยาน จึงได้ตรัสเรียกนายชนะ ผู้เป็นสารถี ให้เตรียมตกแต่ง รถเพื่อเป็นพาหนะ เสด็จไปยังพระราชอุทยาน นายชนะก็ได้ตกแต่งราชรถ อย่างงดงาม เตรียมด้วยม้าสี่ตัว แล้วก็กราบทูลพระราชโอรส ให้เสด็จประทับในรถ พระสิทธัตถกุมาร ก็ได้เสด็จประทับใน ราชรถ ซึ่งแวดล้อมด้วยเรา ทหาร เสด็จออกจากพระนคร ไปประพาสพระราชอุทยาน เพื่อให้เป็นที่สำราญพระราชหฤทัย แต่ระหว่างที่เสด็จประพาสพระราชอุทยานนั้น ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูต คือบุคคลที่เทวดาปลอมแปลงลงมา เพื่อเตือนสติแก่เจ้าชายสิทธัตถะ เทวทูตทั้งสี่นั้นได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช เนื่องจากเจ้าชายสิทธัตถะ ถูกพระราชบิดากีดกีดกันไม่ให้ทรงพบเห็น คนแก่ เหล่านี้มาก่อน เพราะทรงเกรงว่าพระราชโอรสจะเกิดความสังเวชสลดใจ ในฆราวาส วิสัยแล้ว มีพระทัยน้อมไปในการออกบวช ดังนั้นเจ้าชายสิทธัตถะ จึงไม่เคยเห็น และไม่รู้จักคนแก่ คนเจ็บ และคนตายเหล่านี้ เมื่อทรงเห็นคนแก่ ซึ่งเทวดาเนรมิต ให้มีผมหอกฟันหัก หนังเหี่ยว ร่างกาย คดโค้ง ไปข้างหน้าไปข้างหลัง ถือไม้เท้าเดินไปมา จึงถามนายชนะ ผู้เป็นสารถีว่า คนนี้เป็นใคร นายชนะก็กราบทูลว่า บุคคลผู้นี้คือคนแก่ ซึ่งมีอายุอยู่ได้ไม่นาน ไม่ช้าก็จะถึงแก่ความตาย เพราะว่าบุคคลที่เกิดมาในโลก เมื่อมีอายุมากขึ้น ก็จะกลายเป็นคนแก่เช่นนี้ทุกคน แม้พระองค์ ก็อีกไม่นานก็ต้องกลายเป็นคนแก่เช่นนี้ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงสดับความจริงเช่นนี้แล้ว ก็สุขก็ทรงรู้สึกสังเวชสลดพระทัย เพราะเกรงกลัวว่าพระองค์จะต้องกลายเป็นคนแก่ ได้รับความทุกข์เช่นนั้นบ้าง ยิ่งได้ทรงเห็นคนเจ็บ ซึ่งเทวดาเนรมิต ให้มีร่างกายผอมโซ ร้องครวญคราง ด้วยความเจ็บปวด และได้เห็นคนตาย ซึ่งเทวดาเนรมิต ให้มีร่างกายเน่าพอง ยิ่งทำให้เจ้าชายสิทธัตถะ เกิดความสังเวชสลดพระทัย เพราะเกรงกลัวว่า พระองค์จะต้องมีสภาพเช่นนั้นบ้าง และเมื่อได้เห็นสมณะนักบวช ซึ่งเทวดาเนรมิต ให้มีรูปร่างงดงาม และมีอาการสำรวม เจ้าชายสิทธัตถะ ก็มีพระทัยน้อมไปในการ บรรพชา ภายหลัง จากที่ได้ ทอดพระเนตรเห็นเทวทูต เมื่อครั้งไปเสด็จประพาสพระราชอุทยานแล้ว ก็เป็นเหตุให้เจ้าชายสิทธัตถะ มีความไม่สบายในพระทัย ทรงคิดถึงเรื่องคนแก่ คนเจ็บและคนตาย ทรงพิจารณา ค้นคิดไปว่า จะมีวิธีใดบ้าง ที่จะแก้ความทุกข์ ไม่ให้คนเราต้องเกิดแก่เจ็บตายบ้าง เพราะหากยังไม่มีวิธีแก้ไข กับความทุกข์เกิดแก่เจ็บตายได้แล้ว คนเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด ได้รับความทุกข์อยู่เช่นนี้ตลอดไป ไม่รู้จักจบสิ้น พระองค์ทรงแน่พระทัยว่า อุบายวิธีที่จะแก้ทุกข์ ไม่ให้เกิดแก่เจ็บตายนี้ จะต้องมีอย่างแน่นอน เพราะสิ่งต่างๆในโลกนี้ ย่อมมีของคู่กัน ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เช่น มีร้อนก็ต้องมีเย็นแก้ มีมืด ก็ต้องมีสว่าง เพราะฉะนั้น เมื่อมีทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ก็จะต้องมีวิธีที่จะแก้ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายได้ เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงเตือนพระองค์ว่า เมื่อประสบปัญหาเรื่องความทุกข์เช่นนี้ แล้วก็ไม่ควรประมาท ควรจะขวนขวายหาอุบายที่จะแก้ความทุกข์เหล่านี้ให้ได้ ไม่ควรจะมีความประมาทมัวเมา สามประการ คือ หนึ่ง ความเมาอยู่ในวัย คือประมาทว่า ตนนั้นยังเป็นหนุ่มสาว หลงละเลงอยู่ในความสุข ไม่คิดว่าตนจะต้องกลายเป็นคนแก่ชราบ้าง สอง ความสบายอยู่ในความไม่มีโรค คือประมาทว่าตนเป็นผู้ที่มีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แท้ที่จริงแล้ว โรคภัยไข้เจ็บ อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ประมาทไม่ได้ สามประมาทในชีวิต คือประมาทว่า ตนจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ยังไม่ตายให้ ความจริงชีวิตของมนุษย์ เรานั้น ใกล้กับความตายอยู่ทุกขณะ อาจจะตายในวิธีวินาทีใดก็ได้ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงนำปัญหา เรื่องทุกข์มาพิจารณาพิจารณาเช่นนี้แล้ว ก็ทรงเห็นว่า ยังมีทางที่จะแก้ความทุกข์ได้ ไม่ใช่มีแต่ทางตันอย่างเดียว แต่การแสวงหาทางพ้นทุกข์นั้น หากอยู่เป็นฆราวาส การอยู่ครองเรือน มันเป็นที่คับแคบ และเป็นที่ตั้ง แห่งอารมณ์ อันทำให้ เศร้าหมอง เพราะเหตุแห่งความรัก ความชัง และความหลง เปรียบ เหมือนละอองธุลี ทำให้ผ้าที่สะอาดชอบเศร้าหมอง ฉะนั้น ทางที่ดี จะต้องออกบวชเป็นบรรพชิต จึงจะแสวงหาทางพ้นทุกข์ได้ เพราะการบวชเป็นทางที่จะปลอดโปร่งจากกิเลส ที่ที่จะมาทำให้จิตใจเศร้าหมอง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ทรงใช้ปัญญาใคร่ครวญเหตุผลต่างๆดังนี้แล้ว พระองค์จึงตัดสินพระทัย จะเสด็จออกผนวช เพื่อหาทางแก้ไขปัญหา เรื่องความทุกข์เกิดแก่เจ็บตายให้ได้ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระทัยน้อมไปในการบรรพชาเช่นนั้น ตั้งแต่บัดนั้นมา ก็ไม่ได้ทรงยินดีในเบญจกามคุณ โลกียสุข ที่พระองค์เคยลุ่มหลงเป็นเวลานาน ไม่ได้ทรงยินดีในการฟ้อนรำขับร้องของนางสนมกำนัน เพียงได้สดับเสียงขับกล่อมบรรเลงดนตรี ของนางเหล่านั้นเพียงครู่เดียว เจ้าชายก็เข้ามาสู่นิทรา ไม่ปรารถนาที่จะสดับฟังต่อไปอีก บรรดานางกำนันเหล่านั้น เมื่อเห็นเจ้าชายเข้าสู่นิทรารมณ์ ไม่สนพระทัย สดับเสียงเพลง ก็ปรึกษากันว่า เมื่อเจ้าชายเสด็จนิทราแล้ว พวกตนก็ควรจะได้หยุดขับ ร้องรำทำเพลง และพักผ่อนบ้าง แล้วพวกเธอก็ชวนกันเอนกาย ไสยาสน์ทับเครื่องดนตรีที่ตนถือ และแต่พระนางก็หลับไป แต่แสงไฟยังส่องอยู่ ทำให้มองเห็นนางกำนัลที่กำนอนที่กำลังนอนหลับนั้น อยู่ในอาการต่างๆกัน บางพวกนอนกลิ้งเกลือก มีน้ำลายไหล บางพวกนอนกรนเสียงดัง บางพวกก็กัดฟัน บางพวกก็นอนอ้าปาก มีอาการดูแล้วน่าเกลียด บางพวกนอนเปลือยกายปราศจากผ้าผ่อนท่อนสบาย เผยให้เห็นอวัยวะส่วนที่ควรปกปิด และของสงวน เจ้าชายสิทธัตถะ ตื่นบรรทม แล้วก็ได้ประทับนั่งบนบัลลังก์อาสน์ทอดพระเนตร เห็นนางกำนัลซึ่งกำลังนอนหลับไหล มีอาการวิปริต น่าเกลียดเช่นนั้น ก็มีก็มีพระทัยสังเวชยิ่งนัก ยิ่งมาพิจารณาเห็นโทษของกามคุณ ซึ่งมีอันตรายใหญ่หลวง ที่ทำให้สรรพสัตว์ลุ่มหลง และไม่สามารถที่จะสลัดออกจากความทุกข์ในโลกได้ เมื่อพระองค์ทรงมีพระทัยเบื่อหน่ายในกามสุข ทำให้มองเห็นปราสาทราชวังที่เคยประทับ อย่างสุขสำราญนั้นเหมือนป่าช้า ทรงเห็นเหล่านางสนมกำนัลเหมือนซากศพที่เกลื่อนอยู่ในป่าช้า พระองค์ก็ทรงเบื่อหน่ายที่จะเสวยกามสุขอยู่ในพระราชวัง จึงได้ตัดสินพระทัยที่จะเสด็จออกผนวดในราตรีนั้น แล้วก็ได้เสด็จออกไปที่ทวารประตูปราสาท ได้ตรัสสั่งให้นายชนะให้เตรียมผูกม้าโดยเร็ว เพื่อจะเสด็จออกจากพระนครไปทรงผนวดในคืนนั้น นายชนะก็ได้เตรียมเครื่องม้า แล้วก็ไปยังโรงม้า ประทับประดับตกแต่งผูกม้ากันทกะจูงมาเพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสต่อไป เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ตรัสสั่งนายชนะให้ผูกม้าแล้ว พระองค์ก็ทรงปูสาสำหรับเสด็จทางไกล และเสด็จไปสู่ห้องที่ประทับ ของ นางอโสธราวรชายา และพระราหุลราชโอรส เพื่อทอดพระเนตร และทรงอำลาเป็นวาระสุดท้าย ทรงเห็นพระมเหสีกำลังบรรทมหลับ เหนือพระแท่นสิริไสยาสน์ ทอดพระกรเหนือเศียรพระราชโอรสองค์น้อย ซึ่งกำลังเข้าสู่นิสาเช่นกัน พระองค์จึงมีพระราชดำริว่า หากจะปลุกพระนางให้ตื่นบรรทม พร้อมกับพระราชโอรส เพื่อตรัสอำลา ก็ทรงเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อการเสด็จออกบวช เพราะเมื่อพระชายาผู้เป็นที่สุด เสน่หาทรงทราบว่าพระองค์จะเสด็จออก ไปทรงผนวด พระนางก็จะทรงห้ามปราม และทรงกำแสงพิราบรำพัน ไม่ยอมให้พระองค์เสด็จไปโดยง่าย และยิ่งพระองค์ได้เข้าไป ครองครองอุ้มกอด พระโอรสองค์น้อย ซึ่งกำลังเป็นที่เสน่หา ก็ยิ่งจะทำให้พระทัยของพระองค์ลังเล พระองค์ยังมีพระทัยผูกพันเสน่หา ในพระชายาและพระราชโอรส เมื่อทรงมีพระราชดำริดังนั้นแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ทอดพระเนตรพระนางอโสธรา และพระราหุล ด้วยทรงเสน่หาเสน่หาอาลัยเป็นอย่างยิ่ง น้ำพระเนตร หลั่งไหลอาบพระพักตร์เพราะต้องจำพรากจากไป เนื่องด้วยต้องไปบำเพ็ญประโยชน์สำคัญ เพื่อหาทางช่วยมนุษย์โลกให้พ้นทุกข์ พระองค์ตั้งพระทัยไว้ว่าหากได้ออกผนวดบรรลุถึงทางพ้นทุกข์แล้ว ก็จะได้หวนกลับมาเพื่อเยี่ยมพระชายา และพระโอรสในภายหลัง เมื่อพระสิทธัตถะราชกุมาร ได้ทรงอำลาพระชายาและโอรสแล้ว ก็เสด็จขึ้นประทับบนหลังม้ากันทกะ โดยมีนายชนะเป็นผู้ตามเสด็จ พระองค์ทรงประ ประนมหัตถ์กราบทูลลาพระราชบิดา และทอดพระเนตรนครกบิลพัส เป็นวันละสุดท้าย และพระองค์ก็ทรงควบม้ากันทกะ เสด็จออกจากพระนครกบิลพัส สิ้นระยะทางสามสิบโยชน์ พอรุ่งอรุณ ก็รู้ถึงแม่น้ำอโนมานที ซึ่งอยู่สุดแคว้น สากยะชนบท ในปัจจุบันนี้แม่น้ำอโนมานที ยังมีปรากฏอยู่ในประเทศอินเดีย เป็นแม่น้ำที่ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำอจิระวดี แม่น้ำอโนมานทีนี้ ในปัจจุบัน เรียกชื่อว่า แม่น้ำอามีนาลา เมื่อม้ากันทกะถึงฝั่งแม่น้ำอโนมานที เจ้าชายสิทธัตถะจึงเตือนผนังข้างม้าด้วยส้นพระบาทให้สัญญา ม้ากันทกะก็แข่งโขนข้ามแม่น้ำอโน มานที ซึ่งระยะกว้างสิบสี่เส้น และพระองค์กับนายชนะก็ลงจากหลังม้า ทรงประทับนั่งกองทรายที่ขาวสะอาด เปลืองเครื่องอาภรณ์ออกจากพระวรกาย ห่อ ด้วยชายภูษา แล้วก็ทรงให้นายชนะ รับสั่งให้นายชนะ นำเครื่องประดับของพระองค์ พร้อมกับม้ากันทกะ กลับไปยังพระนคร แล้วเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์ ให้เหลือยาวประมาณสององคุลี พระองค์มีความปรารถนาผ้าห่มคลุม ที่สมควรแก่สมณเพศ ปรากฏว่า พระมหาพรหมองค์หนึ่งมีนามว่าคติการพรหมทรงทราบความประสงค์ ของเจ้าชายสิทธัตถะ จึงนำบริขารแปดอย่าง อัฐบริขารซึ่งมีสังกติจีวร สบง บาตร มีดกล่องเข็ม ประคตเอว และผ้ากรองน้ำ ซึ่งสมควรแก่ภิกษุผู้ประพฤติพรหมจรรย์ น้อมเข้าไปถวาย เจ้าชายสิทธัตถะก็ทรงรับเครื่องอัฐบริขาร แล้วก็อธิษฐานบรรพชา เป็นนักบวชที่มีชื่อว่าภิกษุ ที่ฝั่งแม่น้ำอโนมานทีนั่นแล ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาได้แสดงพระธรรมเทศนาในอภิเนกขมมะ ว่าด้วยการเสด็จ การออกผนวดของพระสิทธัตถะราชกุมาร ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ก็จะขอยุติเอาพระธรรมเทศนาแต่เพียงนี้สุดท้าย อาตมาภาพก็ขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจพระพุทธคุณ และขออำนาจบุญกุศล ที่ท่านทุกคนได้ร่วมกัน ในโอกาสนี้ จงเป็นบารมี ช่วยปกป้องอุปัตถวอันตราย ขอให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขสวัสดีในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้